ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนปีศาจแดง คงยังไม่สายเกินไปนะครับโอ้โหนะ ช่วงนี้ได้แสดงความยินดีกับ เด็กผีกันบ่อยเหลือเกินนะครับ <laughs> เรียกว่า <laughs> มาเป็นชุดๆเลยนะครับหลังจาก สุดท้ายนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ กลายเป็นทีมเดียว ในยุโรปนะครับที่ เล่น รอบ ซุปเปอร์ลีกหรือลีกเฟสเนี่ย โดยไม่แพ้ให้กับทีมใดเลยนะครับ เหลือเชื่อขนาดจ่าฝูง ในกลุ่ม ซุปเปอร์ลีกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยังทำไม่ได้ยังไปแพ้นะสุดท้ายให้กับ PSV ไอโอเฟนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปถล่ม สเตอัวบูคาเรสต์นะครับ คว้าชัยชนะ พร้อมกับรักษาสถิติไม่แพ้ใคร ทีมเดียวในยุโรปโอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับโอ้ อัตโนมัตินะครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องไป จับสลาก เตะเพลย์ออฟกับทีมอื่นนะครับ ซึ่ง <laughs> เห็นตาราง เห็นการจับสลากแล้วก็เห็นตาราง การจับคู่ แข่งขันของ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ อะไรมันจะชวน ให้ มันอะไรที่เข้าใจยากจริงๆนะครับจนถึงนาทีนี้ ลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับใครนะครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ แต่โอเคล่ะนะครับมันก็เป็นระบบที่ คิดมาแล้วแล้วก็ต้องทดลองกันไปกันจบไปมาแบบนี้ก็ต้องไปกันจนจบฤดูกาลนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่า เห็นชัดเจนแล้วว่าสร้างความสับสน งุนงงให้กับแฟนคลับฟุตบอล อย่างมากเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ แต่ก็นะเอาพอจับสลากยูโรปาลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นแต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปแล้วนะครับตอนนี้ถือว่า โอ้ ฟอร์มจัดจ้านในยุโรปนะครับ แล้วก็ทีมที่อยู่ใน ที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบ ไม่ว่าจะเพลย์ออฟมาเล่น qualify เพื่อจะไป 16 ทีมสุดท้ายนี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เหนือกว่าทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะดูเหลี่ยมมุมใดนะครับยังไงก็ คู่ควรที่จะเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีก นะครับและแชมป์ยูโรปาลีกแน่นะ <laughs> ก็จะเป็น โควต้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยอัตโนมัติโอ้โหนะนี่บันได ไปสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเส้นทางลัดที่สั้นที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยไม่ต้องไปลุ้น โควต้า top four ในพรีเมียร์ลีกซึ่งน่าจะ สาหัสสากรรจ์กว่านะครับก็ติดตามนะครับ ส่วน ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูล เสียสถิติ แพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดสุดท้ายนะครับ ก็แต่ก็ยังไงก็ยังผ่านก็เป็นเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ แบบที่ยังไม่รู้ว่าอัตโนมัติแบบที่ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับใคร <laughs> แหมเหลือเชื่อนะ มันต้องมีหลายหลายช็อตนั่นดูกันในอีกหลายช็อต เหลือเชื่อไหม และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นอกจากจะทายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแล้วนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ไม่ได้ทายให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งแชมป์นะครับ หวยไปออกที่อาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่ง ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์เฉยเลยนะครับ นะเอาละนะ ปืนใหญ่ก็ อาจจะด้วยเขาดู การประกบคู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็เส้นทาง ไปมิวนิกนะครับ อาร์เซนอลน่าจะมีโอกาส ไปได้ไกลกว่าลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลหล่นมาอยู่เต็ง2นะครับ <laughs> กับบาร์ซ่า อาร์เซนอลเป็นเต็ง1ส่วน แชมป์เก่าเรอัลมาดริดและแชมป์เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้ว ต้อง มีทีมใดทีมหนึ่งต้องอกหักแน่ๆแหละเพราะว่าจับติ้วจับสลากมาเจอกันในรอบ เพลย์ออฟเพื่อจะหาผู้ชนะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในรอบเพลย์ออฟนะครับ เรอัลมาดริด พบแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยซิตี้จะเป็นเจ้าบ้านก่อนในเลกแรกนะครับและก็จะต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริด ในนัดที่ 2 ติดตามเนี่ยนะ โอ้ชื่อชั้นอย่างซิตี้กับเรอัลมาดริดต้องจบเส้นทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพียงรอบ ต้องเรียกว่ารอบซุปเปอร์ลีกเลยนะครับเพราะว่า ทีมใดทีมหนึ่งแน่ๆ ต้องตกรอบไม่สามารถเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอน ก็ติดตาม แฟนคลับทั้ง เรอัลมาดริดแล้วก็เรือใบสีฟ้าก็ เสียดายแหละนะก็น่าเสียดายแหละ แต่ก็นะฟุตบอลนะบางทีมันก็ มี โมเมนต์แบบนี้นะครับ บางปีมันก็ มันมาเจอกัน ไวก่อนไวเกินเร็วเกินไปนะครับแต่ก็เอา ในส่วนของ ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อโปรแกรมออกมาแบบนี้ ก็ <laughs> ถือว่า เป็น น่าจะแม่จะเป็นประโยชน์ไหม เล็กๆนะเล็กๆนะ นั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีเกมเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีก2นัดนะครับ <laughs> ก็คือเหย้าเยือนเพลย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละนะครับก่อนที่จะไปเจอกันกับ ลิเวอร์พูลที่ เอติฮัดสเตเดียม ปลายเดือนนี้นะครับ โอ้ พรีเมียร์ลีกเอง วันนี้แล้วนะครับวันนี้เลยวันเสาร์ ที่1กุมภาพันธ์นะครับ โอ้โห คืนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับมีโปรแกรมออกไปเยือนบอร์นมัธ ทีมที่กำลังร้อนแรงเหลือเกินในชั่วโมงนี้นะครับ ปราบ บิ๊กเนม เรียบนะครับ <laughs> เอ่ยชื่อมาเถอะ อาร์เซนอลนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะ และล่าสุด นอตติงแฮมฟอเรสต์ คืนนี้ ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ของก็ใจตุ้มๆต่อมๆแหละนะครับถือว่าเป็นงาน ยากเลยนะครับเมื่อดูผลงานของบอร์นมัธ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแม้ว่า นัดแรก ลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปถึง3-0นะครับที่แอนฟิลด์แต่คืนนี้เชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นงานง่าย และอาร์เนอร์ ชลอตเองก็รู้ว่าจะต้อง เจออะไรในคืนนี้นะครับ ก็โชคดีนะครับที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูล ลอยตัว ในนัดสุดท้ายแล้วส่งผู้เล่น ทีม B ผู้เล่น ดาวรุ่งไปลง สนามหาประสบการณ์ซึ่งก็นะ ก็ผลก็อย่างที่เห็นนะครับเข้าใจได้นะครับเพราะ ต้องพักผู้เล่นตัวหลัก เกือบ 90% นะครับ ไว้รอเกม พรีเมียร์ลีกคืนนี้ 3 แต้มเท่านั้นที่ต้องการ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ 3 แต้มเท่านั้นที่ต้องการ จังหวะแบบนี้แหละนะครับ จังหวะที่ Nottingham Forest เจอไบรตันนะ และบิ๊กแมตช์ในวันพรุ่งนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ปะทะ อาร์เซนอลโอ้ จังหวะแบบนี้แหละนะครับลิเวอร์พูล เป็นจังหวะของลิเวอร์พูลที่จะ ทำคะแนน ทิ้ง ผู้ตามอย่างอาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ หรือแม้แต่เชลซีและก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ คืนนี้4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม4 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 ทุ่มใช่ไหม4 ทุ่มนะครับ ส่งใจไปเชียร์ทีมรักของเราคว้า3แต้มไม่ได้ ต้อนรับเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์คืนนี้3แต้มเท่านั้นที่ต้องการ หลังเกมมาพบกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ